สลดเก๋งพุ่งตกร่องถนนเหล็กเสียบทะลุรถสาววัย 29 เสียชีวิต เป็นอีกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน เมื่อเพจอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย ทน 3400 ฐานบุญวิภา เผยเหตุอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนราวเหล็กกั้นทาง จุดเกิดเหตุบริเวณถนน 344 ใกล้เคียงยูเทิร์นใหญ่การช่างเขตพื้นที่ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เบื้องต้นระบุว่าเมื่อเวลา 5 นาฬิกาวันที่ 15 มิถุนายน 670 กู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ สำนักงานใหญ่ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งพุ่งชนราวเหล็กกั้นทาง จุดเกิดเหตุถนน 344 ใกล้เคียงยูเทิร์นใหญ่การช่างเขตพื้นที่ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสีเทาพุ่งชนราวเหล็กกั้นทางบริเวณร่องกลางถนน 344 ฝั่งขาเข้าเมืองชลบุรีตรวจสอบพบผู้เสียชีวิต1ราย เป็นหญิงอายุประมาณ 29 ปีอยู่ในยานพาหนะ ก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยแจ้งร้อยเวรสภ.บ้านบึงเข้าที่เกิดเหตุ และมีคำสั่งให้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรต่อโรงพยาบาลบ้านบึง